ค่ะกลับมาในช่วงของที่3นะคะวันนี้เนี่ยค่ะเรายังอยู่ที่บริษัทไทยซัมซุงค่ะนะคะก็อยู่ในจังหวัดของภูเก็ตนะคะแล้วก็วันนี้โอกาสดีมากเลยครบรอบ1ปีนะคะเราก็จะมีผู้บริหารระดับสูงนะคะ CEO ก็ไปแล้วแล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะนะคะที่เราพลาดไม่ได้เลยเนื่องจากว่าการตลาดสายงานการตลาดที่เข้มแข็งนะคะเกิดจากท่านนี้เลยค่ะนะคะวันนี้โอกาสดีเราได้พบกับท่านคมกฤษ ลายลักษณ์ค่ะนะคะเป็น DCO ตำแหน่งนี้เต็มๆคืออะไรคะสวัสดีค่ะ
ครับ ก็เป็นผู้ช่วยรองประธานของบริษัทนะครับแล้วก็เป็นกรรมการบริษัทด้วยนะครับโอเค
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือที่เมื่อกี้ได้เกริ่นเอาไว้ว่าเรื่องของการขายที่เข้มแข็ง
อืม
มาจากแนวทางของท่านเลยอันนี้ยังไงคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยต้องถือว่าไทยซัมซุงทำได้ดีมากเพราะว่า
ค่ะ อืม
โดยปกติแล้วในทุกๆบริษัทเนี่ยจะเห็นว่ายอดขายมันตกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เนื่องจากเราปูพื้นฐานมาในการสร้างคนมาตั้งแต่เอาเป็นว่าครึ่งปีของปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วพอมาถึงช่วงโควิดเนี่ยนะครับเรายังมีเขาเรียกไอเดียในการที่จะลุกต่อก็คือปกติแล้วทางคปภเนี่ยเขาก็จะสั่งหยุดสอบทำให้ไม่มีบริษัทไหนสอบได้ก็แปลว่าออกโค้ดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อ่าอ่าอ่า
แต่บริษัทของเราเนี่ยใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส
ค่ะ
ก็คือ เราก็คิดว่าคิดนอกกรอบ
ค่ะ
แทนที่บริษัทออกโค้ดไม่ได้เนี่ยเราไม่เอาตรงนั้น
อ่าฮะ
เราอนุญาตให้คนใหม่
อ๋อ
ไปขายคู่กับ mentor mentor แปลว่าคนแนะนำหรือคนที่มีใบอนุญาตตัวแทนไปคู่กัน
อ๋อ
แล้วพอได้งานมาก็ฝากกับอะไรครับฝากกับตัวแทนเก่านี่แหละ
ค่ะ เหมือนกับมีพี่เลี้ยง
ใช่ใช่เพื่อจะไม่ให้ผิดกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรานับคนใหม่คนนี้ในนามของบริษัทซึ่งเราสามารถทำได้ว่าให้เขาติดคุณวุฒิหรือว่านับเป็นคนใหม่ของคนที่พามา
อื ม ค่ะ โอ
ซึ่งเรามีการแข่งขันสร้างคน
้ ค่ะ
นับเป็นการแข่งขันสร้างคนตามปกติ
ค่ะ
ก็ทำให้ในช่วงของเดือนเมษาพฤษภามิถุนาในช่วงไตรมาสนี้ที่เป็นไตรมาสโควิดเรามีคนใหม่เข้ามาเพิ่มเนี่ยประมาณสัก1,600
ค่ะ
คน
โอ้โหในช่วงของที่ทุกบริษัทเงียบ
ใช่
แต่ไทยซัมซุงมีตัวแทนใหม่
ใช่ครับ
1,000 กว่าคนเกือบ2,000
ใช่
คนเลยค่ะ
เราถือเป็นตัวแทนใหม่ในนามของไทยซัมซุงแต่ยังไม่ได้ออกโค้ดเพราะว่ายังสอบไม่ได้
อ่า ยังไม่มีการแต่งตั้ง
ยังไม่มีการแต่งตั้งมีรหัสไว้เฉยๆแต่ว่าเวลาที่งานอนุมัติเนี่ยไปอนุมัติในชื่อ
อ่าค่ะ ค่ะ
mentor ที่เรียกว่าพี่เลี้ยงหรือผู้หัวหน้าหน่วย
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
หัวหน้าหน่วยคอมก็ออกไปที่หัวหน้าหน่วยตามปกติถูกต้องตามหลักการของ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจทุกอย่าง
ค่ะแล้วก็พอหลังจากที่โควิดผ่านไป
อ่า
มีการสอบได้
ใช่ครับ
เราก็มีการจัด
ตอนนี้ก็ผลักดัน1,600คนเนี่ยสอบตอนนี้เราก็สอบไปสักประมาณ60%ละ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็เหลือแค่40ก็นิดหน่อย
ครับครับ
ทุกคนสามารถสอบได้
ใช่ใช่
เพราะว่าปฏิบัติจริงด้วย
ปฏิบัติจริงด้วย
<laughs> มีการปฏิบัติจริงอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะคะหลักการขายของซัมซุงเลยเน้นอะไร
จริงๆแล้ววันนี้นะครับเราเน้นในเรื่องของปรัชญาประกันชีวิตจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า เอาทั้งแนวโน้มอุตสาหกรรมเนี่ยดอกเบี้ยตก
ค่ะ
ดอกเบี้ยต่ำ
ค่ะ
สองก็คือการเมือง นะการเมืองด้วยแล้วก็เศรษฐกิจด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นแบบประกันที่เป็น
อืม ค่ะ
saving สมัยก่อนที่คนนิยมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันทำไม่ได้แล้วเพราะบริษัทรับเบี้ยมาไปลงทุนมันก็ไม่สามารถหาที่ลงทุนในการที่จะทำกำไรเรื่องของแบบ
อะฮะ อืม ค่ะ
saving
ค่ะ
งั้นทุกบริษัทก็คือในเทรนด์ของอุตสาหกรรมเลยตอนนี้หันไปทำเรื่อง
ค่ะ
protection กับเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล
อือฮะ
นะครับก็คือสวัสดิการต่างๆนะครับงั้นซัมซุงเมื่อจะเน้นขายตัวนี้สิ่งที่ต้องปลูกฝังตัวแทนใหม่เลยก็ต้องปลูกฝังของการเป็นตัวแทนมืออาชีพ
ค่ะ อือฮึ
นะครับให้ความรู้กับลูกค้าจริงๆว่าการทำตรงนี้มันเพื่ออะไร
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะมีความคุ้มครองยิ่งตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ย
อืม
นะครับแต่ละครอบครัวเนี่ยถ้าขาดหัวหน้าครอบครัวไปยิ่งเดือดร้อนใหญ่
ใช่ๆๆ
เพราะงั้นเราก็จะไปเน้นเรื่อง protection กับเรื่องของสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล
อะฮะคราวนี้เนี่ยกลุ่มของคนทำงานในปัจจุบันนี้เนี่ยก็เริ่มจะมีในเรื่องของโรงแรมที่อาจจะได้เงินเดือนที่มีแบบครึ่งราคา
อ่า อ่าใช่ใช่
50%เขาสามารถจะมีแบบโปรแกรมที่สามารถจ่ายได้ราคาแบบนี้ได้ไหม แบบถูกๆเดือนพันกว่าบาทอะไรเงี้ย
จริงๆแบบประกันชีวิตเนี่ยมันเหมือน tailor ตัดเข้ารูปทรงตัวเองมันมีตั้งแต่จริงๆแล้วประกันมันมีตั้งแต่พันกว่าบาทต่อปีอย่างเช่น PA
เออ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อันนี้ก็คุ้มครองเฉพาะอุบัติเหตุ
ค่ะ
แล้วจริงๆเวลาเราพูดถึงทำประกันคนมักจะนึกว่าเบี้ยประกันมันต้องหลายๆหมื่นจริงๆไม่ใช่
ใช่
7,000 ก็สร้างความคุ้มครองได้ 8,000 ก็สร้างความคุ้มครอง
อ้าวมีด้วยเหรอคะ
มีครับมีจริงๆนะมันขึ้นอยู่กับการจัดสรรของเรา
โอ้โฮ ค่ะ
เราก็จัดให้เหมาะกับ เขาเรียกว่าความสามารถในการจ่ายของลูกค้า
อาๆ ค่ะก็คือหมายถึงว่าถ้าลูกค้ามาในเคสที่แบบอุ๊ยอยากจะทำนะแต่ผมเนี่ยเงินเดือนแค่หมื่นหน่อยๆ
อ่า อ่า
เงินเดือนแค่9,000อะโดยมาตรฐาน 9,000
อ่า อ่าอ่าอ่า
อย่างงี้สามารถทำประกันคุ้มครองเลยไหมคะ
ก็จริงๆแล้วหลักการเนี่ยนะครับของการทำประกันเนี่ยเขาบอกว่าเบี้ยของลูกค้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
เมื่อรวมนะครับรายได้ทั้งปีแล้วไม่ควรเกิน
ค่ะ
10-15% ของรายได้ทั้งปี
อืม
อย่างถ้า 9,000 ก็แปลว่าตีสัก100,000
ค่ะ
ต่อปี
ค่ะ
งั้นเบี้ยประกันก็ไม่เกิน10,000ต่อปีก็ยังทำได้เพราะบอกแล้วไงเบี้ยประกันมันก็เริ่มตั้งแต่
อะฮะ อ๋อทำได้ ค่ะ
จริงๆแล้วแบบตลอดชีพถ้าเป็นวัยกลางคนอายุ30เนี่ยสัญญาหลักแค่ 2,000 บาทต่อ100,000อย่างเงี้ยพันกว่าบาท100,000
ค่ะ ค่ะ
นะงั้นยิ่งทำได้ถึง3-4 แสนถ้าจะพูดถึงทำคุ้มครองชีวิตเห็นไหมครับ
เออ ค่ะ คราวนี้หลายคนเนี่ยเขาจะถามว่าในการคุ้มครองโรคร้าย
อ่า
ตัวโควิดเนี่ยอยู่ในคุ้มครองโรคร้ายด้วยไหม
จริงๆแล้วประกันชีวิตเนี่ย
ค่ะ
หลักการเลยถ้าทำประกันมาแล้วไม่ว่าจะเสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บหรือเหตุ
อือฮึ ค่ะ
บริษัทก็คุ้มครองทุกอย่าง
อือฮึ
ทุกอย่างงั้นคุ้มครองทุกอย่างครับ
ค่ะฉะนั้นวันนี้หลายคนที่บอกว่ากำลังตัดสินใจ
อืม
จะทำในเรื่องของการประกันทั้งในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของโรคร้ายโควิดนี่บรรจุอยู่แล้ว
ครับ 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 คือเวลาทำประกันชีวิตแล้วบริษัทอนุมัติตามมาตรฐานแล้วเนี่ยจะยกเว้นแค่4ประการ
ค่ะ ค่ะ
1
อือฮึ
ฆ่าตัวตายภายใน1ปี
ฆ่าตัวตายภายใน1 ปี
เออ ก็แปลว่าถ้าหลัง1ปีฆ่าตัวตายยังจ่ายไหม
ก็แสดงว่าได้สิ
ได้ครับถ้าเกินจากได้ครับถ้าเกินจาก1ปีไปแล้วมาฆ่าตัวตายจริงๆบริษัทก็ต้องจ่ายอันนี้เงื่อนไขตามกรมธรรม์เลย
อ้าวได้ด้วยเหรอ อ๋อ ค่ะ
อย่างที่2
ค่ะ
ผู้รับผลประโยชน์ค่าผู้ประกันนี้เขาไม่จ่าย
อ๋อ
แต่เขาจะคืนเบี้ย คืนในส่วนมูลค่าให้เหมือนกันถ้าฆ่าตัวตายภายใน1ปีนะไม่จ่ายก็จริงแต่คืนเบี้ยให้ก็แปลว่าลูกค้าไม่ได้เสียอะไร
คืนเบี้ยให้ ค่ะ อ๋อแสดงว่าหมายถึงก็ไม่ได้เสียเปล่า
ไม่ได้เสียเปล่าไม่ได้
อ๋อแสดงว่าความคิดที่หนูเคยคิดมาว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราฆ่าตัวตายไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็แล้วแต่1ปี2ปีเราจะไม่ได้ประกันเลย
ว่าถ้าภายใน1 ปีคืนเบี้ยถ้าหลัง1ปีไปแล้วจ่ายทุนประกัน
อ๋อ อ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือยังไงก็คุ้มค่า
ทุกบริษัทเหมือนกันหมดครับอันนี้อยู่ในกฎหมายเลยนะครับ
อ๋อ เพิ่งรู้ค่ะเพิ่งรู้เลย
<laughs> อย่างที่สองที่บอกว่าผู้เอาประกันผู้รับผลประโยชน์อ่ะเช่นรับให้ลูกรับผลประโยชน์ให้เมียรับผลประโยชน์แล้วเมียวางแผนฆ่าสามีอย่างเงี้ยอย่างนี้ถ้าเกิดเรียกว่าเขาสืบได้เขาไม่จ่ายทุนประกันแต่เขาจะคืนมูลค่าของกรมธรรม์
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ คืนครบไหมคะ
ไม่ครบ
อ๋ออาจจะมี
ต้องหักค่าใช้จ่ายไป
ค่ะอืมสาม
นี่เขาเรียกมูลค่า
ค่ะ
3ก็คือปิดบังสาระสำคัญในการทำประกันชีวิตก็จะมี1ปิดบังเกี่ยวกับอาชีพ 2ปิดบังเกี่ยวกับโรคร้าย
อ๋อ
แต่ตรงนี้นะ ก็มีกฎหมายคุ้มครองอีกว่าถ้าปิดบังเกิน2ปีไม่ว่าคุณตั้งใจปิดบังแต่ถ้าเกิน 2ปีบริษัทคุ้มครองไป2ปีแล้วถือว่ากรมธรรม์สมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ อ๋อคือมีนัยยะอีกสมมติว่ามีบางบุคคล
ตั้งใจเลยเนี่ยมีตั้งใจมาเลยเป็นมะเร็งอยู่แต่ว่า
แอบตั้งใจแอบตั้งใจ
ไม่บอกไม่ลาบริษัทก็ไม่ได้รู้ไม่อะไรแต่เกิน2ปีไปแล้วถึงแม้จะเสียชีวิตแล้วสืบทีหลังว่ามีประวัติอยู่โรงพยาบาลก็ต้องจ่าย
ไม่ได้ตรวจ ค่ะ อ่ะ อ๋ออันนี้ เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำปั๊บเนี่ยเราอาจจะเป็นระยะที่หนึ่งแต่เราไม่รู้เลย
ใช่ใช่
อาจจะรู้ก็ได้ แล้วก็รู้สึกว่า
แต่ยังไม่มีประวัติที่ไหนเลยน่า
ยังไม่ว่า รู้ว่าเฮ้ยมันใช่แน่เลยบริษัทก็ไม่ทราบ
ใช่
อยู่ไปจนถึงครบ4ปี
2ปี2ปีขึ้นไป
2ปีขึ้นไปพอปีที่4เสียชีวิต
จ่าย 100%
แต่ถ้าเกิดสืบทราบว่าเฮ้ยเขาเป็นตั้งแต่ปีก่อนหน้านั้นนะ
เกิน2ปีถือว่าสิทธิสมบูรณ์
โอ้โห สบายเลย
นี่ก็เป็นช่องว่างของประกันแต่ว่าเนื่องจากตัวแทนที่เราปลูกฝังเรื่องของจรรยาบรรณไว้เนี่ยเขาก็จะต้องแถลงตามความถูกต้อง
<laughs> ค่ะ จรรยาบรรณค่ะ ค่ะ
เพราะประกันนี่ก็ถือว่าทำด้วยความโปร่งใสทั้งบริษัททั้งลูก่ค้า
ใช ใช่
ข้อสุดท้ายคือ
ค่ะ
ไม่ชำระเบี้ยจนทำให้มูลค่าเป็นศูนย์
ไม่ชำระเบี้ย
แปลว่าอะไรครับแปลว่าสมมติว่าถ้าเราชำระมา3ปี4ปีแล้วมูลค่ายังมี
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่ลูกค้าหยุดในปีที่4เนี่ย
ค่ะ
บริษัทก็จะกลับไปดูที่มูลค่ากรมธรรม์ว่าสามารถกู้เอามาขยายความคุ้มครองได้ไหมเขาเรียกกู้อัตโนมัติ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
บริษัทจะเลือกทำกู้อัตโนมัติก่อนแล้วท่าน
กู้ให้อัตโนมัติเลย
ครับ
ค่ะ
เช่นเขาส่งเบี้ยปีละหมื่นสมมุติว่าส่งมาปีละหมื่น
ค่ะ
ส่งมา5ปีมีเงินอยู่ 50,000แต่พอไปดูมูลค่าแล้วมีอยู่30,000ก็แปลว่าเขามีเงินอยู่ในกรมธรรม์ 30,000 ก็กู้
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
10,000 มาส่งปีที่ 6ถ้าปีที่ 6ยังไม่ก็กู้มาส่งปีที่7 ให้ถ้าตายในเสียชีวิตในช่วงที่เรากู้อัตโนมัติบริษัทก็ยังจ่ายเหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
แต่จะหักเงินกู้ออกไป
แล้วถ้าเกิดสิ้นสุด
ถ้าหมดแล้วหมดคุณหมดเขาเรียกหมด
จบเลย
จบละ
ค่ะ
ถ้าหมดมูลค่าของมันแล้วเอามูลค่ามาใช้จนหมดแล้ว
ค่ะ
ก็ถือหมดแล้ว
ก็คือหมด
ถ้าเสียชีวิตหลังจากหมดมูลค่าก็ไม่ได้อะไรแล้ว
ก็ไม่ได้อะไรแล้ว
แต่จริงๆแล้วในทุกกรมธรรม์เขาจะมีตารางไว้เลยว่าส่งมากี่ปีขยายได้กี่ปีส่งมากี่ปีขยายเขาจะมีไว้หมด
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ทุกกรมธรรม์เหมือนกันหมด
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นลูกค้าเองเนี่ยจะไม่ค่อยมานั่งดูเนาะตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบ
ใช่ก็ ก็หลักการจริงๆแล้วเนี่ยตัวแทนมืออาชีพเนี่ยเวลาที่เขาส่งมอบกรมธรรม์เนี่ยเขาก็จะอธิบายเรื่องอย่างนี้ให้ฟังทุกคนที่เป็นมืออาชีพเขาต้องอธิบาย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เวลามอบกรมธรรม์ก็ต้องมาเช็คว่าชื่อถูกต้องไหมนามสกุลถูกต้องไหมผู้รับผลประโยชน์ถูกต้องไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาอธิบายข้อยกเว้น4ข้อนี้หลักการต้องเราสอนให้ทำอย่างนี้
ค่ะ อือฮะอือฮะอ๋อ
ที่ไทยซัมซุงเราสอนทำอย่างนี้
คือแบบง่ายๆเลยกระชับกระชับ
ใช่ใช่
ค่ะคราวนี้แผนการตลาดที่เราสอนตัวแทนเราก็คือแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
การตลาดจริงๆแล้วหลักการสอนเนี่ยเขาเรียกเทคนิคการขายหรือวิธีการขายเนี่ยมันต้องเรียนหัวข้อตั้งแต่1การเปิดใจ
ค่ะ อ่าฮะ
หมายถึงว่าเราไปพบลูกค้าแล้วจะสร้างความพึงพอใจตั้งแต่แรกพบยังไง
ค่ะ ค่ะ
มันต้องแต่บุคลิกภาพวิธีการพูดเขาเรียก sales talk ในภาษาประกันเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องการเปิดใจไปจะชมเขายังไงจะถามใช้คำถามยังไงทำให้ลูกค้าพึงพอใจ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
เปิดใจเสร็จแล้วก็นำเสนอ
ค่ะ
พอนำเสนอเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าจะมีปัญหาข้อโต้แย้งก็สอนวิธีการแก้ปัญหาข้อโต้แย้งอีก
อื
นะครับแก้โต้แย้งเสร็จก็สรุปการขาย
ม ค่ะ
ก็ process ในการเรียนเนี่ยหรืออบรมเนี่ยเรามีอย่างนี้เนี่ยตั้งแต่ทฤษฎีของไทยและก็เกาหลีด้วยเพราะเราก็เอาความรู้จากเกาหลีมาใช้กับประเทศไทยด้วย
อืม
เรามีทุกขั้นตอนแปลว่าถึงมันไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับประกันก็เข้ามาเรียนที่นี่ได้พร้อมกันหมด
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เนี่ยพอพูดถึงในเรื่องของไทยซัมซุงเนี่ยมาจากเกาหลี
ครับ
ค่ะก็อยากจะให้ท่านเนี่ยพูดถึงประวัติในเรื่องของบริษัทไทยซัมซุงนิดนึง
อ๋อโอเค
นะคะมีที่มายังไงบ้างนะคะจากเกาหลีมายังไง
ครับ โอเคจริงๆแล้วงี้คนมักจะนึกว่า ซัมซุงเนี่ยขายอิเล็กทรอนิกส์จนร่ำรวยก็เลยอยากจะมาเปิดหรือมีธุรกิจประกันกับเขาบ้าง
ค่ะ ใช่ <laughs> อ่าอ่าอ่า
ในแง่ของความเป็นจริงในปัจจุบันตามที่คนคิดเนี่ยผิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วธุรกิจแรกเริ่มต้นเลยที่เป็นอุตสาหกรรมจริงๆเลย ไทยประกันชีวิตของเกาหลีเนี่ยเปิดมาตั้งปี 2500
2,500อืม
ก็63 ปี
โอ้
แล้วเมื่อเปิดมาแล้วเนี่ยนะครับผ่านมาถึงปี 12 ก็แปลว่าอีก 12 ปี
ค่ะ
เอาเงินของธุรกิจประกันชีวิตไปลงทุนเปิดอิเล็กทรอนิกส์เป็นครั้งแรก
อื ม
จริงๆแล้วประกันชีวิตเป็นเจ้าของอิเล็กทรอนิกส์เป็นเจ้าของอุตสาหกรรมทั้งหมดในเครือของเกาหลีครับ
อ๋อ
เพราะว่าอย่างนี้เริ่มต้นผมเล่าประวัตินิดนึงกันแล้วกัน มหาบุรุษของซัมซุงเนี่ยชื่อท่านลีเบียงชอนเป็นผู้ก่อตั้ง
ค่ะ
ท่านลีเบียงชอนเมื่อปี 2481 ก่อนสงครามโลกซึ่งเกาหลีตอนนั้นถูกญี่ปุ่นบุก
ค่ะ อือหือ
ข้าวยากหมากแพงผู้คนไม่มีข้าวกิน
ค่ะ
คนจนนี่ไม่ต้องพูดถึงต้องขุดเผือกขุดมันกิน
ค่ะ
ท่านลีบุญชอนเนี่ยลุกขึ้นมารวบรวมเอาเงินของตัวเองเนี่ยไปกว้านซื้อข้าวมา แล้วก็เปิดเป็นโรงขายข้าว
ค่ะ
ขายให้กับคนที่มีเงินในราคาถูกสำหรับคนไม่มีเงินก็แจกให้เลย
อืม
นี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะค่าข้าวก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็พัฒนามาเป็นโรงงานน้ำตาลโรงงานสิ่งทอ
อืม
จนมา เขาเริ่มต้น 2481 จนมา
ค่ะ
2,500 นะก็ปีก็อีก19 ปีถูกไหม
ใช่
นะก็มาเปิดประกันเนี่ยเป็นธุรกิจใหญ่อันดับแรกที่เป็นธุรกิจจริงๆ
อ๋อ
ที่ผ่านมาเป็นเรื่องอะไรฮะเป็นเรื่องของโชห่วยทั้งนั้นเลย
ค่ะใช่
มาเปิดธุรกิจประกันชีวิตเป็นอันแรกแล้วลองมาก็ 12 ก็เป็นอะไรครับ เป็นอิเล็กทรอนิกส์ 17 เป็นอุตสาหกรรมหนัก
อะฮะ
ก็มีอู่ต่อเรือ
อืม ค่ะ
บริษัทก่อสร้าง
ค่ะ
ก็แปลว่าจริงๆแล้วธุรกิจที่เป็นการเงินจริงๆเริ่มต้นคือประกันชีวิตเมื่อปี 2500 แล้วทำให้มีธุรกิจอื่นแม้แต่อิเล็กทรอนิกส์
อะฮะ อื
ทุกวันนี้ประกันชีวิตถือหุ้นในอิเล็กทรอนิกส์มากที่สุด
ม ค่ะ
งั้นอิเล็กทรอนิกส์รวยขนาดไหนก็ต้องปันผลมาให้ทางประกันชีวิต
โอ้โฮก็หลายคนก็พอฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยบอกได้เลยว่ามีความมั่นคงแน่นอน
ครับครับ
นะคะหลายคนอุ๊ยถ้าเกิดทำประกันแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดวันหนึ่งบริษัทประกันล่มไปทำยังไง
อ่า
ฟังงี้แล้วรู้เลย
ใช่
ได้คำตอบแน่นอน
เรื่องล่มนี้ไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าประกันชีวิตในประเทศไทยทุกบริษัทตอนนี้ที่ขึ้นทะเบียนอยู่กับคปภ.เนี่ย
ค่ะ อา
ระบบของกฎหมายเขาจะมีการตรวจสอบอย่างเช่นทุกไตรมาสเนี่ยเขาจะมี
ใช่ ค่ะ
audit จากคปภ.มาตรวจสอบเรื่องของการเก็บเงินเข้ามาเอาไปใช้เลยไปลงทุนอะไรต้องตรวจสอบ
อืม
อย่างที่บริษัทเนี่ยเมื่อเร็วๆเมื่อสัก2เดือนที่แล้วก็คปภ.ก็เข้ามา
ค่ะ
audit
ค่ะ
เดือนหน้านี่จะเป็นสปง.เข้ามา audit
ค่ะ
เขาจะมีองค์กรที่เข้ามา audit บริษัทประกันตลอดเวลาเพราะเขาถือว่าเงินของประกันเนี่ยเป็นเงินของภาคประชาชน
อื ม ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดประกันล้มไปอะไรไปเนี่ยจะเสียหายหนัก
ใช่
แล้วก็ข้อบังคับทางกฎหมายอีกอันหนึ่งที่เป็นหลักค้ำประกันก็คือทุกบริษัทประกันเมื่อได้เบี้ยของลูกค้าเข้ามาสมมติเก็บมา10,000
ค่ะ
บาทเนี่ย
อือฮึ
ขั้นต่ำ25% ต้องซื้อพันธบัตรรัฐบาล
อา
อันนี้เป็นข้อบังคับทางกฎหมายเลยนะ
ค่ะ
คำว่าต่ำ 25% เนี่ยแปลว่าซื้อสูงกว่า 25 ได้
อื
อย่างซัมซุงเนี่ยในอดีตเราซื้อถึง
ม
60 กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยนโยบายเราไปลงทุนเพิ่มก็ซื้ออยู่ประมาณสัก 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 50% ที่ซื้อพันธบัตรนอกนั้นที่เหลือก็ไปลงทุน
อื ม ค่ะ โอ้โฮนะคะหลายคนก็ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยก็คงจะได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นนะคะช่วงท้ายอยากให้ท่านได้ฝากนิดหนึ่งค่ะนะคะให้กับคนที่กำลังติดตามรับฟังกันอยู่เนี่ยได้มั่นใจในเรื่องของบริษัทไทยซัมซุงค่ะ
ครับ ถ้าพูดถึงบริษัทไทยซัมซุงนี่ก็เป็นบริษัทที่เป็นลูกของบริษัทซัมซุงในประเทศเกาหลีนะครับซัมซุงแบรนด์ของซัมซุงเนี่ยเอาเฉพาะแบรนด์เนี่ยมูลค่า
ค่ะ ค่ะ
2.93 ล้านล้าน ยอดขายของซัมซุงกรุ๊ปเนี่ย12 ล้านล้าน
ค่ะ
12 ล้านล้านเนี่ยเรา จะรู้สึกว่ามากน้อยขนาดไหนก็ GDP คือเศรษฐกิจมวลรวมของประเทศไทยเนี่ยปีหนึ่ง14 ถึง 15 ล้านล้านจะเห็นว่ามันเกิดเท่า GDP ประเทศไทย
ค่ะ
ก็เท่ากับอะไรรายได้ของคนไทย69 ล้านคนเนี่ยนะครับ
เกือบทั้งประเทศ
รวมกันเท่ากับยอดขายของซัมซุง
ค่ะ
งั้นบริษัทแม่ของเราเนี่ยเข้มแข็งมากแล้วก็ไปลงทุนอยู่ใน89ประเทศทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันมีพนักงานก็ 490,000 คน
ค่ะ
นะครับด้วยความยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยทาง Standard & Poor's จัดให้เป็น Double A
ค่ะ
Triple A ไม่ใช่ Double A
Triple
Triple A นะครับนั่นคือความเข้มแข็งหรือว่าความแข็งแรงทางด้านการเงิน
อะฮะ
ส่วนในประเทศไทยเนี่ยเรามี CAR ratio อยู่ที่ประมาณ400 กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซึ่งจริงๆ CAR ratio ก็คือเงินกองทุนที่ค้ำประกันความเสี่ยงเมื่อเปรียบเทียบกับหนี้สินของบริษัทเนี่ย
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
มันโตกว่า 400% โตกว่าหนี้สิน 400% เนี่ย
ค่ะ
เพื่อเป็นการมั่นใจเวลาที่เราจะดูว่า บริษัทประกันไหนเนี่ยมีความมั่นคงหรือไม่ให้ดูที่ CAR ratio
อือฮึอือฮึ
ซึ่ง CAR ratio เนี่ยคนที่จะเอามาดูแลก็คือคปภ
ค่ะ
ก็คอยตรวจสอบว่าบริษัทประกันไหนเนี่ยมี CAR ratio เท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าต่ำกว่า 200%เนี่ยก็จะต้องเรียกว่าตรวจสอบกันแล้วเพราะมันต้องเกินขึ้นไป
อ่า ค่ะ
นะครับอย่างนี้
อ๋อก็เรียกว่าวันนี้หลายท่านที่ติดตามรับฟังกันอยู่เนี่ยเกิดความมั่นใจอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าทั้ง3ผู้บริหารนะคะที่มานั่งคุยกันนะคะแล้วก็รวมถึงท่าน
โอเคครับ
คมกิจด้วยนะคะซึ่งท่านเองก็ดูแลในเรื่องของการตลาดแล้วก็ฝ่ายขายอย่างดี
ครับ อ่า จะ
นะคะแล้วก็มีความเข้มแข็งอย่างที่บอกมาตั้งแต่ต้นหนูชอบมากเลยนะที่บอกว่าช่วงวิกฤตให้เป็นโอกาส
อ่า อ่า
นะคะบริษัทอื่นอาจจะโอ้โหตายแล้วฉันไม่รู้จะทำไงแล้ว
ครับ
นะคะแต่ไทยซัมซุงเนี่ยยังสามารถที่จะให้มีพี่เลี้ยงได้
ครับ
นะคะเรียกว่าช่วยกันไปอย่างทีมงาน
ก็ได้ช่วยทำให้คนที่ไม่มีงานทำหรือตกงานได้มีงานทำด้วยในช่วงนี้
หลายคน ใช่ค่ะนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับในส่วนของคุณคมกิจลายลักษณ์นะคะ
ครับครับ
DCO ค่ะนะคะที่ได้มาให้ข้อมูลกับเรานะคะโอกาสหน้าหวังว่าจะได้มาพูดคุยกับท่านอีกนะคะแล้วก็มาดูความเจริญเติบโตของไทยซัมซุงกันอีกนะคะโดยเฉพาะในส่วนของสาขาจังหวัดภูเก็ตนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ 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 ครับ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 ขอบคุณมากครับ